ครับ
อ่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านชาแนลนะคะวันนี้ก็
ครับวันนี้นะครับมา แนะนำคือการเตรียมงานนะครับบวงสรวงองค์ปู่วันที่สิบ
มาฟังพี่อนุวัฒน์กับ
ธันวา
เตรียมงาน
ครับ
นะครับ
วันบวงสรวงนะคะ การจุด
คือที่เห็นอยู่ข้างๆผมก็คือหมวดแก้ว
พลุนะคะมาเซ็นสัญญา
นะครับ เดินทางมาจากลพบุรีมาเซ็นสัญญานะครับ
เหมือนปีที่แล้ว
ว่าจ้างพลุ
ค่ะนะคะสิ
ครับโดยมีคุณ
ไปดูพี่อนุวัฒน์
ณัฐกมลผู้ซ้อน นะครับ หรือคุณเตอร์
พูดเลยนะคะ
ครับ
นะครับเป็นเจ้าภาพให้ พูดไว้เหมือนปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่วันจุดวันแรกว่า ปีนี้เพิ่มให้อีกเท่าตัว
อืม
ก็คือปีที่แล้วห้าหมื่น นะครับ ปีนี้เพิ่มให้เป็นแสนหนึ่ง นะครับ ส่วนรายละเอียดนั่นนะครับ การขออนุญาตเราไปขออนุญาต ถ้าเราจุดได้ก็ต้องบอก เอฟ ซี ก่อนว่า ถ้าทางการไม่ให้จุด เราก็ไม่จุด ถ้าทางการอนุญาต เราก็จุดปกตินะครับ แล้วก็จะยิ่งใหญ่อลังการมากกว่าเดิม
ครับ
ครับผม นะครับ ผมมีความเชื่อมั่นนะครับ กับทีมงานของหมวด นะครับ ที่คือ ทำอาชีพนี้โดยตรงแล้วก็ผูกพันอยู่กับเรื่องเรื่องพลุ
ครับ
นะครับ ก็เลยปีนี้ก็เลยประสานไปนะครับเราวันนี้เดินทางมานะครับ เพื่อเราจะได้เตรียมงานให้พร้อมแต่เนิ่นๆนะครับ
ครับ
ทุกอย่างก็จะจะสัญญาเซ็นสัญญากันหมดทุกทุกอย่าง นะครับมีอะไรถามหมดไหมครับ
คือปีที่แล้วเนี่ยห้าหมื่น
ครับ
อันนี้คือเพิ่มเป็นเท่าตัวเลย
เพิ่มอีกเท่าตัว
จากผู้ใหญ่ใจดีคุณณัฐกมล
พุทธซ้อน
ผู้สอนคนเดิม
ครับ
โอ้น่ารักมากเลยขอบพระคุณอย่างยิ่งนะฮะ แล้วจะจุดคืนวันที่สิบใช่ไหมฮะ
คืนวันที่สิบ
อ๋อครับผม
โดยประมาณนะประมาณสองทุ่ม
ครับ
โดยประมาณก็คือสองทุ่มถ้าจุดหัวค่ำไปเนี่ย มันจะไม่สวยเหมือนตอนดึกๆหน่อยเนาะ
ครับ
สองทุ่มใช้เวลาจุดประมาณ สิบห้านาที
โอ้โหถือว่านา
นะไม่นานนะเพราะว่าถ้าถ้าเว้นระยะห่างเนี่ยมันจะไม่สวย
อืมอืม อ่า
ถ้ามันปุ้ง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 เลยมันจะสวย
อ่า
นะครับก็หลายหลายร้อยนัดนะ
ครับ
หลายร้อยนัดครับแล้วก็แล้วมีความเชื่อมั่นว่า
ครับ
ปีที่แล้วสวยไหมครับ
สวยมากคือฮากันใหญ่เลย
สวยมาก
ปีนี้สวยกว่าขึ้นอีกเท่าตัว
สวยกว่าเดิมอีกเท่าตัว
เออนะยิ่งใหญ่นะครับ สัญญาเซ็นเสร็จแล้ว
ครับ
นะครับมามาให้ เอฟ ซี นะครับ ให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับ โดยพร้อมกันครับ ถือสัญญาคนละฉบับ
ครับ
และส่วนของผมที่หนากว่า เพราะว่าจะต้องไปขออนุญาตทางอำเภอด้วย แล้วก็ส่งให้กับทางวิทยุการบินด้วย
ครับผม อื
นะครับ เพราะว่าต้องต้องต้องขออนุญาตให้หมดเลยก่อน
ม ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องทุกอย่างเลย
ถูกต้องทุกอย่างครับนะครับ
ครับ
สบายใจได้นะ เอฟ ซี นะว่าเออนั่นได้ไหมเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ทำนะ
ครับ อืมอืม
ก็สบายใจได้ครับ ถ้าจุดได้ก็จุด
ครับ ครับ
จุดไม่ได้ก็ไม่จุด
ครับ
อ่าแล้วแต่ทางการ
ครับผม
นะครับ ประมาณนี้ครับ
โอ้ ครับผมนะฮะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเปิดแอร์ก่อนเดี๋ยวจะมีแขกเข้ามาในร้านกาแฟ เปิดแอร์ก่อน เอากี่องศาดี มาตรฐาน ยี่สิบห้าองศา ครับตามสบายครับ
ขอบคุณมากครับ
ฝากของหน่อย
ครับผม
ขอวางวางไปไปเขาอีก ไม่ครับนะเดี๋ยวคุยกันนิดนึง
ครับผม
ต้อง ไม่ต้องรีบแล้ว
ตามสบายเลยครับ
ยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับ
จะพาไปเลี้ยงข้าวซะหน่อย
อ๋อ อ๋อโอ้โหขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากโอ้เรียบร้อยแล้วครับ
ไปเลี้ยงข้าวอีกก็ได้ไหม
พอเขาออกมา
เสือรบกวนเป็นพยานหน่อย
ครับ ตัวนี้ที่ใบขออนุญาต
มันยังไม่มี
มันจะเคยมันจะเคยมีอยู่น่าน่าจะมีของอันนี้อยู่ด้านอยู่ด้านหลัง
อันนั้นไม่เป็นไรส่งให้ผมที่หลัง
มีมีแล้วครับมีแล้วครับมีแล้วครับ อันนี้เก็บไว้ก็เป็นตัวอย่างไว้ถ่ายก็ได้
ที่ใช่
อันนี้อันนี้ตาเราเขียนเลย เขียนนั่นแหละเขียนเลยก็ได้ ใช่ไหมครับใช่ ใช่
ครับครับ
คล้ายคล้ายคล้ายกันไหมครับ
คล้ายๆกันมันก็มีแบบนี้แหละครับแต่ว่า
เราต้องลงขนาด
เราลงเราลงขนาด เขียนเป็นแต่ผู้ผู้ผู้นี่ได้มาจากบริษัท
และสามนิ้วถึงยังไง เดี๋ยวเราจะบอก เอาสามนิ้วคือ
อ่าขนาดสามนิ้วหนึ่งร้อยนัด
อ๋อ
อะไรจากบริษัทไหนเนี่ยแหละเขาเขาเขาจะต้องระบุไว้หมด
ใช่ครับเพราะนี่เขาจะเคลียร์จะถึงได้หมดเลยครับเพราะนี่เราเรามีเราของจริงเราไม่โกหกเป็นของจริง ผมจะเขียน
ดีนะ
อ่าจำนวนหนึ่ง อย่างละหนึ่งร้อยนัดนะครับรวมรวมไหมมันรวมไหมล่ะจำนวนทั้งหมดสองทั้งหมดเหรอหรือจะเขียนยังไงดี
จำนวนทั้งหมด
จำนวนจำนวนสองร้อยนัด
หนึ่งร้อย
ถ้าดู
ดูยังไงมันยาว
ขอโทษนะครับ
ครับ
อันนี้คืออันนี้ขออนุญาตฝากให้คุณอนุวัฒน์และฝากให้น้องๆลองชิมนะครับถ้า
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
คืออะไรครับเนี่ย
ถ้าถ้า ถ้าอยากชิมบ่อยๆก็ต้องมีงานเรียกบ่อยๆนะครับ
นี่คืออะไรเอ่ยปลาปลาส้ม
ปลาส้มปลาส้มของ ครับ
อ่
โอ
ปลาส้มข
้
า
องของดีลพบุรีครับ
อ๋
ของดีลพบุรีโอ
ของดีลพบุรี
อ
้ นี่เป็นปลาส้มนะครับ
ปลาส้มของดีจากลพบุรีนะฮะ
เอางี้ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวฝากไว้ครัวกลางเลย
ครับ
ได้
นะครับได้กินร่วมกันทั้งหมด
อ่าได้ได้ครับ
นะ
ค่ะค่ะมอบ
ได้ครับ
ผมขอเอาไว้ตรงนี้เลยเพราะว่า
มอบ
ได้ครับ
จะได้กินทุกคน
งั้นงั้นครับครับยินดีครับยินดีครับขอบคุณมากๆครับ
ครับผมขอบคุณหมดนะครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณทุก
นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านครับขอบคุณครับ เชิญเชิญเอาเอา
มาเดี๋ยวผม
อ่าพี่เสือ มามา
เป็นปลาส้มของดีลพบุรีนะฮะ
ที่จริงอยากจะพาไปทานข้าว
เรียบร้อยแล้ว
จาก
นั่นหน่อยไหม
ครับผมผม
ปลาตะเพียนแท
เอาเอาไว้เอาไว้ปีหน้าไหมหรือจะไป
้
เนี่ยเดี๋ยวไปทางโน้นก็ได้ไหนพาไปไปกินไปไหมปุ๊
ไปด้วยกันไหมทุกคนไปไหมครับหรือยังไง
ไป
ไปตรงไหนคะบ้านม่วงเหรอ
โอเค คานเงินปั้นม่วงพี่เขาจะไกลไป
อ๋อ
คานเงินก็ได้
คานเงินที่เราผ่านมาใช่ไหมคานเงินใช่ไหมได้ได้
ใช่ใช่ครับไปกินตรงนั้นหรือเปล่า
ก็ผมก็เคยไปทานครับอร่อยครับ
ไป
ครับ
เดี๋ยว
เอาไหมไปไหมได้
ไปไปด้วยกันนั่นแหละ
ถ้าถ้าเอ่ยปากแล้ว
โอ้โหคืบหน้าไปเยอะเลยนะคะวันนี้ ทั้งด้านหลัง ด้านหน้านะคะ เอฟ ซี จ๋า โอ้โห นะวันนี้สงสัย เขาจะฉาบด้านในนะคะ ว้าเป็นไงวันนี้ฉาบด้านใน
ด้านใน
ฉาบด้านในแล้ว
แต่ว่าอันตรายอยู่ข้างใน
วันนี้ร้อนเนาะแดดเปรี้ยงเลย
ลมพัดอยู่ข้างใน
โอ้โห
ร้อนเข้า
โอ้โห นี่นะคะ แข็งแรง วันนี้มากี่คนเท่าเดิมสามคน โอ้
ลืม
เท่าเดิม
ทำไปเรื่อย
เรื่อยๆทางนี้ก็ไม่ได้เร่ง ทางนี้ก็ปล่อยสบายๆเลย
ปีใหม่มาคุยงาน
<laughs> สายยาง เดือนธันวา
ธันวา ธันวา
นี่นะคะ
ตุลาพฤศจิกาธันวาสองสามเดือน
อืม อืม นี่นะคะ ฉาบแล้วจะเสร็จหนึ่งห้องแล้วว้าว โอ้ย
หาเที่ยงแล้ว
ฮะ
หาเที่ยงคนละห้องก็เสร็จทั้งหมด
อืม
ทั้งวัน
อืม
คนละห้อง หลายแผง
อืม
ห้องละห้าแผงเนาะ
นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะห้องน้ำฉาบเร็วมาก ปูเหลือเท่านี้เหรอ ลุงปูเหลือเท่านี้เหรอ ปูเหลือเท่านี้เหรอ
อยู่ ทางโรงงาน
อ๋อ คิดว่าปูน อ๋อคิดว่าปูนอยู่เท่านี้
สั่งปูนแล้วเพิ่ม
อ๋อนี่ค่ะฉาบทีสองห้องเลยนะคะจี
สองห้องนี้ก็ ไล่ผูกลงมาเนี่ย
ฉาบทีสองห้องเลยนะคะจีเนาะ
สอบ
อ๋อ
ที่สาม
อืม
สองห้องเลยสี่
อืม
สี่กระสอบครึ่ง
เออ อืม จึงเน เคเนรู้ เป็นยัง
นึกว่าแต่ป้าแต่บ้านไปกินข้าวกับกะ
ไม่ ไปแล้วนะคะเปรี้ยวไปแล้ว ส่งของนะคะ ย่ามีข่าวดีมาบอก ย่า ย่า เขย่าอย่างเดียวไม่ฟังเลย ย่า เรียกตั้งนานไม่ได้ยินเลยเหรอ
ได้ยินฟังเสียงค่อยล้างสิ ก็จะได้ยิน
<laughs> เอาเอาเอา
ไม่ได้ยิน ถึง
เขย่าคอกคอกคอกนี่นะต้มถั่วนะครับสิ ว้านี่นะ หนูก็ไปกับนิตยานั่นแหละ
ว่า
ไปเจอลูกชายเจ้าบอกว่า
ตัดหญ้า
ให้พาย่าชี้ไปตัดหญ้าตรงนี้เนี่ยมันเลยมันเลยตรงที่เราตัดหญ้าไปนิดนึง
ค่อยอยู่บ้านป้าอันนั้นเราค่อยคิดได้ว่า
ได้ยินเสียงใช่ไหม ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินอยู่
เออ
คิดไปคิดมาอ๋องัวค่อยล่ะ
เออ
มาอยู่ในคอกอยู่
พี่นิดอ่ะพี่เอพี่นิตยาชวนชวนไปไปหากับไอ้ไข่เจียวบอกอุ้ยอย่าไปเลยพระนิยาเขากลับแล้วมั้ง
เออค่อยกลับมาแล้วค่อยคิดเห็นแล้วไอ้ไข่เจียวบัดมาฮอดนะบัดยายนวลบัดเอิ้นเอาอัน หน้าผักนะงามงาม
อืมนี่นะคะสิ
แกให้เข้าเข้าไปเก็บเอาผักแก
ต้มถั่วเลี้ยงช่าง
เลี้ยงช่าง
อืม
อันนี้ต้มถั่วเลี้ยงช่าง
เออโอ้ขาวชั่วเลยนะ
อืม โลละสี่สิบบาทสามโลร้อยยี่สิบ
เออสามโลร้อยยี่สิบ
ของบ้านสรศรี
นี่นะคะคลิป คลิปนี้ก็มาต่อมาจอดที่ครัวนะคะ
เจ้าเบิ้งอันนั้นเด้อเจ้าเจ้าเบิ้งอันนั้น